คุณผู้ชมครับ หลังจากข่าวอุบัติเหตุของไทเกอร์ วูดส์โปรกอล์ฟมือหนึ่งของโลกลูกครึ่งไทยอเมริกันออกมา สิ่งที่หลายคนสนใจก็คือรถยนต์คันที่ไทเกอร์ วูดส์ขับคือรถอะไรนะครับ Genesis GV80 คือรถรุ่นที่ไทเกอร์ วูดส์ใช้ในวันนั้นนะครับ เมื่อเช้าวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2021 ที่ผ่านมาก่อนจะทำคลิป เราก็ได้ทราบข่าวจากสื่อต่างประเทศว่าทางไทเกอร์ วูดส์ก็น่าจะกลับมาเล่นกอล์ฟได้หลังจากที่คงต้องพักฟื้นประมาณ 1 ปีนะครับก่อนที่จะดูรายละเอียดของรถคันนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับไทเกอร์ วูดส์แข็งแรงแล้วก็ดีวันดีคืนกลับมาหวดวงสวิงให้เราได้ชมกันเร็วๆนะครับ มาเข้าเรื่องรถกันต่อครับคุณผู้ชม Genesis นี่เป็นแบรนด์รถยนต์ที่ค่าย Hyundai จากเกาหลีใต้ทำขายกันในบ้านเกิด แล้วก็ตั้งใจจะทำออกมาแข่งกับรถในกลุ่ม Luxury Car นะครับในตลาดอเมริกาเหนือไล่ไปตั้งแต่พวก Cadillac Range Rover Mercedes-Benz BMW หรือว่าพวกรถหรูๆจากค่ายอ่างเอเชียด้วยกันนะครับ อย่างพวก Lexus ของ Toyota หรือว่าตัว Acura ของค่าย Honda แล้วก็ Infiniti ตัวนี้จะสังกัดค่าย Nissan นั่นเองนะครับ ปัจจุบันรถยนต์ Genesis มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ เป็นรถซีดาน 4 ประตูอยู่ 3 รุ่นคือ G70 G80 G90 แล้วก็มี SUV อยู่ 2 รุ่นก็คือ GV70 แล้วก็ GV80 ตัว Genesis GV80 ตัวนี้จะออกแบบโดย Genesis Design ที่ตั้งอยู่ในเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกา แล้วก็เยอรมนี เปิดตัวรถต้นแบบให้เราได้ดูกันครั้งแรกก็ในปี 2017 นะครับ ก่อนที่จะมีการออกมาวางตลาดขายกันจริงๆในปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ คู่แข่งที่เขาเล็งๆไว้ก็น่าจะเป็นพวก BMW X5 Mercedes-Benz GLE หรือไม่ก็เป็นพวก Audi Q7 ประมาณนั้นนะครับมาดูที่ขุมพลังกัน Genesis GV80 ถ้าในตลาดอเมริกาเหนือจะมีขุมพลังให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบ 304 แรงม้า แรงบิด 422 นิวตันเมตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว 3.5 ลิตร V6 ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุด 380 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อส่วนในบ้านเกิดนะครับ ประเทศเกาหลีก็จะมีเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือกด้วยนะครับ จะเป็นแบบ 6 สูบ 3.0 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุดก็จะอยู่ที่ 278 แรงม้า แรงบิด 588 นิวตันเมตร ภายนอกก็จะโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบห้าเหลี่ยมนะครับ ทรงห้าเหลี่ยมขนาดใหญ่ก็เป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย Genesis เขาไฟหน้า LED แบบ 4 ดวงบนโคม 2 ชั้น ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เป็น 2 ชั้นเหมือนกันนะครับ ส่วนฝากระโปรงหน้าก็จะมีโลโก้ Genesis อยู่ด้านข้างก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมที่กรอบหน้าต่าง แล้วมีช่องรับอากาศ 2 ชั้นอยู่ที่ซุ้มแก้มตรงบริเวณล้อหน้านะครับ ล้ออลลอยก็จะมากับขนาดใหญ่ 22 นิ้วที่ดูหรูหราแล้วก็แข็งแกร่งมากๆ Genesis GV80 มีการออกแบบเพื่อมีความแข็งแรงของตัวถังมากที่สุดด้วยโครงสร้างตัวถังที่มีการใช้เหล็กมากกว่า 4 ชนิด ร่วมกับตัวอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเพื่อลดการยุบตัวเข้าไปยังห้องโดยสารเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุ อย่างถ้าในกรณีของไทเกอร์ วูดนะครับ ถ้าเราดูตามรายงานข่าวในทีวีก็จะเห็นว่าส่วนหน้าและก็ท้ายรถเนี่ยค่อนข้างยับเลยทีเดียว แต่ว่าห้องโดยสารนี้สามารถจะคงรูปได้ดีนะครับ พอที่จะช่วยดึงตัวไทเกอร์ วูดออกมาได้อย่างปลอดภัยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปดูในห้องโดยสารของตัว Genesis GV80 นี่ก็เรียกว่าหรูหราขั้นสุดนะครับ บุนุ่มทุกส่วนเพื่อให้เทียบได้กับรถหรูๆจากฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งเอเชียด้วยกันนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 2 ก้าน จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ 3D เรืองแสงขนาด 12.3 นิ้ว จอสัมผัสขนาดใหญ่เป็นทรง Ultra Wide Screen นะครับ มีขนาด 14.5 นิ้ว วางแบบลอยตัว แล้วก็มีระบบจดจำลายมือด้วยนะครับ ผู้ใช้ก็ไม่ต้องพิมพ์จากแป้นนะครับ สามารถจะเขียนลงไปบนจอ เพื่อจะบอกจุดหมายให้กับตัว GPS ได้เลย ชุดควบคุมฟังก์ชันการทำงานต่างๆ นี้ปุ่มก็จะน้อยมากนะครับ เพราะว่ามาในแบบของโรตารี่เป็นแบบหมุนนะครับ สีเงินหรูหราเลยทีเดียว วัสดุตกแต่งก็จะแบบผสมผสานกันระหว่างไม้และก็หนังแท้ มีทั้งแบบลายไม้และก็ลายเพชร ในส่วนของออปชันความปลอดภัยแล้วก็อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ ก็จัดมาเต็มแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวระบบ Infotainment ต่างๆ แล้วก็ตัวหน้าจอนี้รองรับการเขียนด้วยลายมือ แล้วก็สามารถจะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้แบบ OTA นะครับ แล้วก็มีระบบตรวจสอบสภาพถนนด้วยคลื่นเสียงแบบเรียลไทม์รวมถึงสามารถจะสร้างคลื่นเสียงที่หักล้างกันเพื่อเพิ่มความเงียบในห้องโดยสารอีกด้วยนะครับ มีระบบตรวจสอบสภาพพื้นผิวถนนด้วยกล้องหน้าพร้อมกับเอามาปรับช่วงล่างให้เหมาะสมแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ส่วนถุงลมนิรภัยก็ให้มาถึง 10 จุดนะครับ พร้อมกับถุงลมนิรภัยที่คั่นกลางระหว่างเบาะหน้าด้วย มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยหลีกเลี่ยงการปะทะด้านหน้า ระบบช่วยหลีกเลี่ยงการปะทะจากด้านหลัง แล้วก็มี ตัวระบบ Highway Assist System ก็เรียกได้ว่าเป็นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงนั่นเองนะครับ สามารถจะเปลี่ยนช่องจราจรได้เองเมื่อเปิดไฟเลี้ยว รวมทั้งยังสามารถแทรกเข้าสู่ช่องการจราจรที่หนาแน่นได้เองอีกด้วย ราคาจำหน่ายของ Genesis GV80 ในอเมริกาก็เริ่มต้นกันที่ 48,900 ถึง 59,150 US ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,467,000 ถึง 1,774,000 บาทประมาณนั้นนะครับ เป็นราคาในอเมริกาไม่ใช่ราคาในบ้านเรา เพราะว่าในบ้านเราก็แน่นอนฟันธงได้เลยว่าไม่มีมาขายทั้ง 2 รุ่นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ